ครับผมวันนี้นะครับณัฐ โซล่าเซลล์นะครับมีสินค้าโซล่าเซลล์เอื้ออาทรมานำเสนอนะครับวันนี้เป็นชุดนอนนานะครับสินค้าเข้ามาใหม่นะครับมีทั้งหมด2ชุด นะครับโดยเป็นสินค้ามือ2ที่คัดเกรดคุณภาพ นะครับมีมือ2บวกของใหม่นะครับ รวมกันในชุดนี้นะครับ ประสิทธิภาพการใช้งานนะครับ 90% ขึ้นไปนะครับ ก่อนอื่นเรา จะมานะครับแนะนำนะครับว่ามีอุปกรณ์ชิ้นไหนที่เป็นของใหม่และมือ2กันบ้างนะครับ แบตเตอรี่ที่เห็นนะครับในรูปเป็นแบบ Deep Cycle 80 แอมป์นะครับตัวนี้เป็นมือ2อายุการใช้งานปีกว่า นะครับแผงควบคุมทั้งหมดนะครับเป็นของใหม่ นะครับอินเวอร์เตอร์เป็นมือ2นะครับ เป็นสินค้าตัวโชว์นะครับนอกนั้นเป็นของใหม่หมด แผ่นโซลาร์เซลล์นะครับมีให้เลือก2แบบนะครับเป็นโพลีของใหม่90 วัตต์ นะครับเป็นโพลี120 วัตต์ตัวนี้เป็นแผ่นเต็มนะครับ120 วัตต์มือ2นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ นะครับมีทั้งหมด2ชุดนะครับ รับประกัน สินค้า6เดือนนะครับชุดละ 6,900 บาทนะครับ ราคาเท่ากัน 6,900 บาท นะครับ เลือกได้นะครับ ชุดละ 6,900 บาทไม่รวมค่าจัดส่ง นะครับ สามารถนำไปประกอบต่อใช้งานได้เลยนะครับมีสายไฟนะครับสายไฟตัวนี้ ก็จะเป็นสายพร้อมขั้วนะครับตัวนี้จะบัดกรีติดแผงให้เลยนะครับตัวนี้เราเพียงแค่นำสาย นะครับไปต่อเข้ากับเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับ เบรกเกอร์ก็จะต่อระบบอินเวอร์เตอร์เป็นแบบ pure sine wave นะครับ สามารถใช้งานกับพัดลมสว่านได้นะครับโหลดที่เป็นมอเตอร์ใช้งานได้ดีเลยครับมอเตอร์ไม่มีเสียงครางแน่นอน นะครับ อันนี้แบตไม่ได้ชาร์จไฟนะครับแบตมีไฟอยู่ 12.2 โวลต์นะครับไฟเท่ากัน นะครับแถมไฟนะครับแถมไฟหลอดยาวให้2หลอดนะครับเป็นหลอดไฟ DC นะครับ สว่างน้อยสว่างมากกินไฟน้อยครับขออภัย นี่นะครับสนใจสอบถามได้นะครับณัฐ โซล่าเซลล์โทร 0848343973 ครับสวัสดีครับ